มาถอดน็อตออกก่อนนะครับน็อตเดิมไม่ใช้นะครับใช้น็อตใหม่พบกับ The Planet Power อีกแล้วกับเคล็ดลับสาระวิธีการติดตั้งชุดยึดแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเมทัลชีทนะครับ
The planet power.
ที่เห็นเป็นขาวๆนั่นนะเป็นโพลียูรีเทนนะครับแล้วก็มียางรองแล้วก็มีตัวยึดเราเรียกว่า L-feed แล้วก็ที่น้องช่างเหยียบนั่นนะเขาเรียกว่ารางอลูมิเนียมเนี่ยฮะที่ขาวๆนี่ครับอุดไปประมาณ1หัวแม่มือนะครับแล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยอย่าลืมนะที่เห็นไหมมีหมวกนิรภัยอยู่ด้วยนะครับเสื้อแขนยาวถุงมือรองเท้าแนะนำเป็นรองเท้ายางนะครับจะได้ยึดแน่นๆแล้วตอนนี้น้องๆก็กำลังเสียบสายแผงอยู่ถ้าร้อนก็อนุโลมให้ใส่หมวกผ้ากัน หล่อกันโบท็อกละลายได้ด้วยนะครับก็เริ่มติดตั้งแผงแล้วนะครับก็ใส่แผงไปนะฮะอันนี้เผอิญเป็นหลังคาบ้านชั้นเดียวน้องๆก็เลยยังไม่ได้ใส่เข็มขัดนิรภัยนะครับแต่ก็ระมัดระวังกันเต็มที่เหมือนกันครับผมถ้าอยากได้เคล็ดลับเทคนิคดีๆในการทำงานโซล่านะครับติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับกับคอนเทนต์สาระดีๆครบเครื่องเรื่องโซล่าเซลล์กับ The Planet Power สวัสดีครับ
The planet power.